เรียบร้อยไปแล้วกับผลการเลือกตั้งสหรัฐกับประธานาธิบดีคนใหม่คุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ชนะไปอย่างขาดลอยได้รับเสียง Electoral Vote ไปกว่า สามร้อยสิบสอง เสียง จากที่ต้องการเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงเท่านั้น โดยมีหลายรัฐที่รอบนี้นะคะพรรค Republican พลิกกลับมาชนะได้โดยเฉพาะเพนซิลเวเนีย มิชิแกน และจอร์เจียสำหรับวันนี้นะคะเรามี เก้า ปรากฏการณ์หลังทรัมป์ชนะมาฝากกัน
ปรากฏการณ์แรกแน่นอนว่าผลกระทบเมื่อเป็น Red Sweep หรือพรรครีพับลิกันชนะเสียงข้างมากขณะนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ยนโยบาย จากนโยบายของทรัมป์โดยเฉพาะการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนและทั่วโลก จะทำให้เงินเฟ้อสูงกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ กดดันเฟดให้ไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้มากเท่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ ส่งผลให้bond yield สหรัฐเด้งขึ้น โดยเฉพาะพันธบัตรอายุ สอง ปีที่บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับวันก่อนการเลือกตั้ง กดดันแนวโน้มราคาของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เริ่มอ่อนแรงลงตามเส้นสีฟ้า ทั้งนี้นะคะเราเห็นการ price in ชัยชนะของทรัมป์นี้ชัดเจนอย่างมากนะคะ ตั้งแต่ช่วงหนึ่งเดือนก่อนการเลือกตั้ง ถัดมาที่ปรากฏการณ์ที่ สอง ที่ต่อเนื่องกันนะคะ เรื่องคาดการณ์ของตลาดมองว่าดอกเบี้ยนโยบายของเฟดณสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ล่าสุด สูงขึ้นจากระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ด้านมุมมองของ Lombard Odier นะคะ คาดว่า Terminal Rate ของดอกเบี้ยในวัฏจักรรอบนี้จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่ประเมินก่อนหน้านี้ อันเป็นผลจากชัยชนะของทรัมป์ สาม ตลาดหุ้นสหรัฐทำจุดสูงสุดใหม่โดยดัชนี NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และ ห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับในช่วง สี่ วันหลังเลือกตั้ง ด้านเทคนิคดัชนี NASDAQ ราคามีการเปิด gap แนวโน้มขาขึ้นตามเส้นค่าเฉลี่ยยังดำเนินต่อไป การแกว่งตัวอาจเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ยังให้น้ำหนักฝั่งขาขึ้น จนกว่าจะมีแรงขายรุนแรงมาหักล้าง เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย จุด ข้อที่ สี่ ด้าน sector แน่นอนว่ากลุ่มการเงินมาเป็นอันดับหนึ่ง โดยหุ้น หกสิบเจ็ด ตัวจาก เจ็ดสิบสอง ตัว ปรับตัวขึ้นจากอานิสงส์ของการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ทางการเงินของทรัมป์ ย้อนกลับไปปี สองพันสิบหก มีการผ่อนคลาย Dodd-Frank Act และ Volcker Rule ทำให้สถาบันการเงินขนาดเล็กมีความคล่องตัวมากขึ้น รวมถึงสามารถนำเงินลงทุนของตัวเอง ไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นอย่าง Hedge Fund หรือ Private Equity ได้ นอกจากนี้นะคะยังได้แรงหนุนจากการรายงานผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งมาก ที่บริษัทกลุ่มการเงินมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีกำไรที่ beat estimate ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ถัดมาในปรากฏการณ์ที่ ห้า ของหุ้นขนาดกลางและเล็กของสหรัฐ มีการเร่งตัวขึ้นแรง โดยดัชนี Russell สองพัน บวกขึ้นมามากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ outperform ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สอดคล้องกับนโยบายของทรัมป์ทั้งเรื่องภาษีนิติบุคคล ซึ่งจะส่งผลบวกต่อกำไรสุทธิของบริษัทขนาดกลางและเล็กเป็นพิเศษ จากการประเมินของ Goldman Sachs ในกราฟด้านขวานะคะ ว่าทุกๆการลดภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะส่งผลบวกต่อกำไรสุทธิของบริษัทในดัชนี Russell สองพัน ราว หนึ่งจุด สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ บริษัทขนาดกลางและเล็กจะได้ประโยชน์จากการกีดกันการค้าของทรัมป์ด้วย เนื่องจากช่วยลดการแข่งขัน รวมถึงรายได้ส่วนมากก็มาจากการบริโภคภายในประเทศเอง สำหรับข้อที่ หก เรียกได้ว่าร้อนแรงมากๆกับ Bitcoin ที่ทำจุดสูงสุดใหม่ทะลุระดับ แปดหมื่น ได้เป็นครั้งแรกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยราคาเช้านี้นะคะยังปรับตัวขึ้นได้ต่อมาอยู่ที่แถวๆ แปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ทั้งนี้นะคะเพราะทำให้คำมั่นในระหว่างหาเสียงว่าสหรัฐเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของสินทรัพย์ดิจิทัล รวมถึงการสร้างคลังสำรอง Bitcoin และการแต่งตั้งผู้กำกับดูแลเพื่อสนับสนุนด้านสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ ถัดมาในข้อที่ เจ็ด ด้านหุ้นจีน A-shares ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นบวกได้ ส่วนหุ้นจีน H-share ติดลบเล็กน้อย ก่อนที่ทั้งสองตลาดจะปรับตัวลงเช้าวันจันทร์นี้ โดยผลกระทบมาจากปัจจัยภายในเองจากความผิดหวัง หลังรัฐบาลจีนไม่ได้มีการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจที่หนุนการบริโภคอย่างที่หลายๆฝ่ายคาดเดาไว้ อันที่จริงผลกระทบจากทรัมป์นะคะ คาดว่ารับรู้ราคาไปมากแล้ว โดยตลาดพอจะคาดเดาว่าภาษีนำเข้าจากจีนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงทำไม่ได้จริง และนักวิเคราะห์ส่วนมากมองว่าจะทำได้จริงที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ก็ยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้นะคะ เราคาดว่าจะเกิดการฟรอนต์รัน เร่งนำเข้าสินค้าจากจีนในระยะสั้น แต่เวลาและขนาดในการประกาศโจมตีจีนในรอบนี้ของทรัมป์ คาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วกว่า และมากกว่ารอบที่แล้ว โดยครั้งที่แล้วนะคะ ทรัมป์ใช้เวลา หนึ่ง ปี กว่าจะประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน โดยเริ่มต้นกับบางประเภทสินค้าเท่านั้น เช่นเครื่องซักผ้าและแผงโซล่า ด้านข้อ แปด ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงทันทีหลังผลการเลือกตั้ง สอดคล้องกับสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค โดยเงินบาททะลุระดับ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์แล้ว และอ่อนค่าสุดในรอบ สอง เดือน ทั้งนี้ทาง KBank Capital Markets ประเมินแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า บาทต่อดอลลาร์ นอกจากนี้หากพิจารณาข้อมูลในอดีตนะคะ เมื่อทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก พบว่าค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์อ่อนค่าลงราว สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะทยอยกลับมาแข็งค่าได้ในต้นปี สองพันสิบเจ็ด โดยในรอบนี้คาดว่าค่าเงินบาทจะมีแนวโน้มเคลื่อนไหว คล้ายๆกับปี สองพันสิบหก คือจะอ่อนค่าในระยะสั้น และค่อยๆกลับมาแข็งค่า เพราะเฟดจะลดดอกเบี้ยมากกว่า บี โอ ที ในวัฏจักรรอบนี้ มาถึงปรากฏการณ์สุดท้ายในข้อที่ เก้า นะคะ เทคนิคของราคาทองคำมีแรงขายต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้ว โมเมนตัมทำจุดต่ำใหม่ ส่งสัญญาณปรับฐาน สำหรับแนวรับเราให้ไว้ที่ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ เราจึงแนะนำขายทำกำไร หรือหลีกเลี่ยงดูจังหวะไปก่อน เพราะแม้การลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะ จะหนุนราคาทองคำ แต่การแข็งค่าของดอลลาร์หลังทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ก็อาจจำกัด upside ของราคาทองคำได้
สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ หนึ่ง ด้านตราสารหนี้ เนื่องด้วยความไม่ชัดเจนด้านนโยบายของทรัมป์จะสร้างความผันผวนต่อตลาดพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่ความผันผวนของตลาดพันธบัตรไทยต่ำกว่า เหมาะสมที่จะพักเงินในกองทุน K-Fix Plus ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ไทยคุณภาพสูง ด้วย credit rating ตั้งแต่ A ขึ้นไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมี duration ไม่ยาวประมาณ สอง ปี หก เดือน ข้อที่ สอง นะคะ ด้านตลาดหุ้นสหรัฐ แนะนำ Buy on Dip กองทุน เค ยู เอส เอ สำหรับการลงทุนระยะยาว หรือกองทุน เค ยู เอส NASDAQ สำหรับการเทรดระยะสั้น โดยหุ้นสหรัฐจะปรับตัวขึ้นได้ดี จากนโยบายลดภาษีนิติบุคคลของทรัมป์ ท่ามกลางผลการดำเนินงานของบริษัทสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่ง เศรษฐกิจยังทรงตัวได้ดี โอกาสการเกิด recession ต่ำ ข้อที่ สาม ด้าน sector แนะนำลงทุนในกลุ่มการเงินสหรัฐ ผ่านกองทุน ที ยู เอส Fin ซึ่งจะได้ประโยชน์จากการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ และจะได้ประโยชน์หากเฟดลดดอกเบี้ยได้น้อยลงจากกรณีที่เงินเฟ้อสหรัฐทรงตัวในระดับสูง จากภาษีนำเข้าของทรัมป์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ